สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับข้อที่สิบสองถึงสิบห้าพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ซึ่งบรรดาบุตรชายของข้าพเจ้าเมื่อเขายังหนุ่มหนุ่มอยู่ก็เป็นเหมือนต้นไม้โตเต็มขนาดซึ่งบรรดาบุตรหญิงของข้าพเจ้าเป็นเหมือนเสาหัวมุมสลักออกแบบตามแบบพระราชวัง ซึ่งยุ้งฉางของข้าพเจ้าทั้งหลายเต็มมีของบรรจุอยู่ทุกอย่าง ซึ่งแกะของข้าพเจ้าทั้งหลายมีลูกตั้งพันตั้งหมื่นที่ท้องทุ่งของข้าพเจ้าซึ่งสัตว์ใช้ของข้าพเจ้ามีท้องมากมายไม่มีใครพังเข้ามาไม่มีออกไปและซึ่งไม่มีเสียงร้องทุกข์ในถนนหนทางของข้าพเจ้าชนชาติผู้มีพระพรอย่างนี้หลั่งลงมาก็เป็นสุขชนชาติซึ่งพระเจ้าของเขาคือพระเยโฮวาห์ก็เป็นสุขในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับผมให้หัวข้อว่าขอประทานความรุ่งเรืองนะครับแน่นอนว่าเราขอประทานความรุ่งเรืองไม่ใช่เฉพาะตัวเราเท่านั้นหลังจากที่ดาวิดอธิษฐานขอการช่วยกู้จากพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงใหม่ในข้อตอนต้นได้พูดถึงบอกว่าเขายังขอพระเจ้าสำหรับคนรุ่นใหม่ต่อไปคนที่เดี๋ยวนี้เป็นบุตรชายยังอายุหนุ่มๆกันอยู่ เขาอธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องคนเหล่านี้ดูแลคนเหล่านี้ แล้วก็อวยพรคนเหล่านี้ขอบคุณพระเจ้าครับ ในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบตรงนี้บอกว่าเหมือนต้นไม้ที่รับการหล่อเลี้ยงอย่างดี ถ้าเราอ่านในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบห้าข้อสิบสี่ก็ได้พูดถึง ต้นไม้ที่มันเพิ่มพูนทวีมากขึ้นนะครับสมัยก่อนเขาเน้นเรื่องของ จำนวนปริมาณของลูกนะครับถ้าลูกเยอะๆนี่แปลว่าครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่ง นะครับแต่ปัจจุบันนี้ลูกเยอะๆยากจนครับในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่ห้าบอกว่าความสุขมีแก่ผู้ที่มีลูกธนูอยู่เต็มแหล่งไม่ต้องอับอายเมื่อศัตรูเคี่ยวเข็ญที่ประตูเมืองคนที่พระเจ้าอวยพรเขาจะมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองวงเล็บที่เป็นคนใช้การได้นะครับข้อสิบสอง เราบุตรสาวเป็นดั่งเสาสลักเพื่อตกแต่งราชวังซึ่งหมายถึงอะไรครับเสาในราชวังมันสวยงามมากเมื่อมีโอกาสปักขึ้นมาเนี่ยนะครับมีโอกาสตั้งเอาไว้เป็นเสาหลัก นะฮะไม่ใช่เป็นแค่เสาประกอบแต่เป็นเสาหลักสวยงามทีเดียวพระคัมภีร์ได้พูดถึงแน่นอนว่าบุตรหญิงจะจะงดงามแบบนั้นเนี่ยนะครับผลที่เกิดขึ้นตามมาก็คือลูกหลานแหละครับไม่ใช่แค่งดงามเท่านั้นแต่ลูกหลานจะมากมาย นะครับเพราะว่าเมื่องดงามแบบนั้นก็จะมีลูกหลานเยอะแยะด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณพระเจ้าครับถ้าเราเปรียบเทียบสดุดีบทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดข้อที่สามก็บอกว่าภรรยาของท่านจะเป็นดั่งเถาองุ่นดกอยู่ในบ้านบุตรของท่านทั้งหลายเหมือนกับหน่อมะกอกอยู่รอบโต๊ะของท่านก็คล้ายๆกับเมื่ออธิษฐานเผื่อบุตรชายนะครับบุตรชายบุตรหญิงก็จะมีลูกหลานมากมายแล้วก็เข้มแข็งด้วยมีคุณค่าอันที่สองครับขออวยพรแด่ธุรกิจการงาน สังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ในข้อที่สิบสามได้พูดถึงยุ้งฉางลูกแกะนะครับทั้งยุ้งฉางทั้งลูกแกะจึงเป็นเรื่องสำคัญมากพระคัมภีร์ได้พูดตรงนี้บอกว่าสัตว์ที่ใช้งานมีท้องเกิดขึ้นและไม่มีภัยพังเข้ามาซึ่งหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าสัตว์ใช้เหล่านั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีขโมยที่เอาออกไปและมันไม่หนีออกไปเองนะครับขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรเราสามารถอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรเราเหมือนกับดาวิดก็คือในธุรกิจการงานของเราในปัจจุบันนี้ขอพระเจ้าอวยพรเมื่อเรารักพระเจ้าอวยพรให้มันเจริญเติบโตยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าคริสเตียนจำนวนมากมายก็ต้องอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ นะครับให้เราสามารถลงทุนในพอร์ตที่มั่นคง ไม่ได้ลงทุนไปแล้วหายไปนะครับลงจากหน่วยละสิบบาทเหลืออยู่สองบาทหรือบาทกว่าเนี่ยนะครับแต่ให้มันเกิดผลนะครับบางทีพระเจ้าอาจจะให้มันดึงลงไปต่ำเดี๋ยวสักพักมันจะขึ้นเองนะครับขอพระเจ้าเมตตาเราและสุดท้ายก็คือขอให้ชีวิตได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับในตอนนี้ได้พูดถึงชนชาติผู้มีพระพรอย่างนี้ก็เป็นสุขคำว่าพระพรในที่นี้เนี่ยนะครับมาจากภาษาเดิมนะฮะในภาษาเดิมเอชชาเนี่ยนะมันเป็นพระพรที่ใช้เป็นสองคำก็คือคำว่าความสุข happiness กับ blessed นะซึ่งหมายถึงพรและใช้สองคำนี้ทั้งทั้งสองครั้งเลยในข้อเดียวใช้สองครั้งซึ่งหมายถึงว่าคนที่ได้รับพรจากพระเจ้าก็จะเป็นสุขคือคนที่พระเจ้าเนี่ยนะอวยพรเขาถ้าเราแปลจากภาษาเดิมจะบอกว่าพระพรมีแก่ชนชาติที่ได้รับเป็นของพระเจ้าและพระพรมีแก่ชนชาติที่มีพระเยโฮวาห์เป็นเจ้าของเนี่ยนะครับขอบคุณพระเจ้าวันนี้ขอให้พระพรมาจากพระเจ้า ไม่ใช่จากความเก่งกาจของเราเองแต่มาจากพระคุณของพระเจ้าและมันจะเป็นความสุขแท้แน่นอนอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอประทานความรุ่งเรืองของพวกหลาย ไม่ใช่เฉพาะตัวเขาหลายลูกหลานเขาหลายเจริญเติบโตในทางของพระองค์เขาหลายรู้ว่ามีข้อแม้คือเขาหลายต้องทำตามคำของพระองค์เจ้าขออวยพรเหนือธุรกิจการงานขออวยพรเหนือ ที่ชีวิตของหลายจะได้รับพรมากมายเป็นพร ซ้อนพระพรเพราะเขาหลายมีพระองค์เจ้าเป็นกำลังของข้าพงหลายอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน